มาติดตามข่าวเด่นเป็นประเด็นข่าวที่สามกันนะคะเป็นเรื่องราวของกกต.ค่ะเปิดหลักเกณฑ์การคำนวณสสบัญชีรายชื่อข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการออกเสียงประชามตินะคะสร้างความเข้าใจประชาชนก่อนการเลือกตั้งค่ะโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะได้ประชาสัมพันธ์จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหรือว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าค่ะแล้วก็การเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปพร้อมการออกเสียงประชามติในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยการเลือกตั้งนะคะจะประกอบด้วยสสจำนวนห้าร้อยคนค่ะมาจากสสแบบแบ่งเขตสี่ร้อยเขตเขตละหนึ่งคนรวมสี่ร้อยคนนะคะแล้วก็เป็นแบบบัญชีรายชื่อค่ะจำนวนหนึ่งร้อยคนซึ่งพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วให้มีสิทธิ์ส่งผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อได้พรรคละหนึ่งบัญชีจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยคนค่ะสำหรับการคำนวณสัดส่วนของสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะสามารถคำนวณได้จากการรวมผลคะแนนทั้งหมดที่ทุกพรรคการเมืองได้รับจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อทั้งประเทศหารด้วยหนึ่งร้อยค่ะก็จะได้ผลลัพธ์เป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งคนนะคะแล้วก็นำคะแนนเฉลี่ยนี้ค่ะไปหารคะแนนรวมจากการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับจะเป็นจำนวนสสที่แต่ละพรรคการเมืองนั้นได้รับค่ะขณะที่การออกเสียงประชามติในครั้งนี้นะคะจะเป็นครั้งที่หนึ่งจากสามครั้งโดยมีประเด็นคำถามว่าท่านเนี่ยเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะคะสามารถเลือกได้สามช่องก็คือเห็นชอบไม่เห็นชอบและไม่แสดงความคิดเห็นค่ะโดยการออกเสียงประชามติจะถือว่าเป็นข้อยุตินะคะก็ต่อเมื่อคะแนนเสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงเนี่ยสูงกว่าคะแนนเสียงไม่แสดงความคิดเห็นค่ะสำหรับข้อดีของการออกเสียงประชามตินะคะทำให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการจัดทำรัฐธรรมนูญและทำให้ได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดทำขึ้นในขณะที่ประเทศเนี่ยไม่ได้ปกครองโดยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจึงทำให้บทบัญญัติบางประการค่ะไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับจะทำให้สามารถแก้ไขเพิ่มเติมบทบัญญัติที่มีประเด็นปัญหาไปในคราวเดียวกันนะคะส่วนข้อเสียค่ะก็อาจทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองมากกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตราและการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอาจทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดการออกเสียงประชามตินะคะและนี่ก็คือข่าวเด่นเป็นประเด็นที่นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ